เปิดชื่อจริง ลิซ่า แบล็คพิงค์ ใช้ชื่อนี้ก่อนโด่งดังไปทั่วโลก ลิซ่า แบล็คพิงค์ คือเด็กสาวที่เกิดและเติบโตในจังหวัดบุรีรัมย์ โดยใช้ชื่อเดิมที่หลายคนอาจไม่คุ้นหูว่า ปราณปรียามโนบาล พร้อมชื่อเล่นดั้งเดิมของเธอ ที่เคยกลายเป็นไวรัลบนโลกโซเชียล อยู่ช่วงหนึ่งว่าป๊อกแป๊ก ในสมัยเด็กเธอมีชื่อเล่นว่าป๊อกแป๊ก ทำให้แฟนคลับชาวไทยหยิบมาเรียกว่าพ็อกแพ็ก ซึ่งดัดแปลงมาจากการออกเสียงแบบเกาหลี ที่ว่าพ็อกคือแพ็คคือ ก่อนเปลี่ยนเป็นอลิสในเวลาต่อมา หากจะพูดว่าลิซ่าคือเด็กที่คลุกคลีอยู่กับสายทางดนตรี การเต้นและงานเอนเตอร์เทนเมนต์มาตั้งแต่ไหนแต่ไรก็คงจะไม่ผิดนัก เพราะเมื่อลิซ่าอายุได้สี่ขวบ ลิซ่าก็เริ่มฝึกเต้น และร่วมลงแข่งในโครงการของ To Be Number One และอีกมากมาย ซึ่งเป็นดั่งประตูนำทาง ก่อนจะทำให้ลิซ่าได้ฝึกฝนตัวเองอยู่เรื่อยๆ ก่อนที่ในปี สองพันสิบ ชีวิตของเด็กผู้หญิงที่ชื่อลิซ่าจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เมื่อค่าย วาย จี Entertainment จากประเทศเกาหลีใต้ ได้บินลัดฟ้ามาเปิดออดิชั่นที่เมืองไทย เพื่อเฟ้นหาศิลปินฝึกหัดของค่าย และด้วยความชื่นชอบในอุตสาหกรรมเพลงเคป๊อปเป็นทุนเดิมอยู่แล้วของลิซ่า จึงทำให้เธอตัดสินใจร่วมออดิชั่นในครั้งนี้ด้วย สร้างความประทับใจให้กับคณะกรรมการอย่างมาก และผ่านการคัดเลือกเขาเป็นศิลปินฝึกหัดของ วาย จี Entertainment ในเวลาต่อมา ลิซ่าเคยประกวดเวทีประกวดอย่าง แอล จี Entertainment ซึ่งเป็นรายการประกวดของค่ายยักษ์ใหญ่ของเกาหลีใต้ อย่าง เจ วาย พี Entertainment ที่ค่ายจะมีส่วนร่วมในการฝึกอบรมผู้ชนะในรายการ โดยอยู่ภายใต้ชื่อทีมว่า Visa Cool รวมกับแบมแบม ก็อตเซเว่น ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าการที่เด็กคนหนึ่งจะเติบโตมา และได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบได้อย่างเต็มที่นั้น ล้วนมาจากสภาพแวดล้อมและการสนับสนุนที่ดีจากผู้ปกครอง ควบคู่ไปกับพรสวรรค์และพรแสวงที่มีอยู่อย่างมากล้นในตัวเธอ ที่พร้อมจะแสดงออกมาให้คนทั้งโลกได้รับรู้ ซึ่งลิซ่าเคยเล่าว่า ฉันมาจากประเทศไทยตั้งแต่อายุ สิบสี่ และถึงแม้จะใช้ชีวิตเป็นเด็กฝึกมากกว่า หก ปีในช่วงแรกที่มานั้น ฉันสื่อสารกับใครไม่ค่อยรู้เรื่อง แต่ได้รับการช่วยเหลือในการเรียนภาษาจากสมาชิกคนอื่นๆที่อยู่ในหอพักด้วยกันค่ะ ซึ่งมีหลายครั้งอยากหยุดทำ แต่สุดท้ายฉันก็สามารถผ่านมันมาได้